แจ้งเตือนพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนค่ะ ล่าสุดกรมส่งเสริมการเกษตรออกมาแจ้งเตือน พี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศ สี่จุดหกแปด ล้านครัวเรือน รีบทำสิ่งนี้เลยนะคะ ในการรับสิทธิ์แล้วก็รับผลประโยชน์ต่างๆ การช่วยเหลือถึงมาตรการเยียวยาต่างๆจากทางภาครัฐสำหรับปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทับหกสิบแปด ค่ะ วันนี้มีข้อมูลข่าวสารมาฝากพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวน รีบดำเนินการนะคะ เพราะว่าเพราะว่าจะเริ่มเข้าสู่ฤดูกาลเพาะปลูกใหม่แล้วก็ฝากเตือนพี่น้องเกษตรกรทุกท่าน อย่าลืมทำสิ่งนี้เพื่อรับสิทธิ์ในการช่วยเหลือจากทางภาครัฐ ส่วนรายละเอียดเป็นแบบไหนอย่างไหนเดี๋ยวเราไปติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันในช่องเลยค่ะ หากคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง หรือถ้าใครเพิ่งเข้ามาร่วมรับชมก็เป็นกำลังใจให้กับ Esan Zap ด้วย ติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศพี่น้องเกษตรกรชาวนา ชาวไร่ชาวสวนทุกๆคนนะคะ เริ่มต้นสู่ฤดูกาลเพาะปลูกใหม่แล้วนะคะ ก็ฝากประชาสัมพันธ์ถึงพี่น้องเกษตรกรทุกๆท่านเลย อย่าลืมขึ้นทะเบียนเกษตรกรแล้วก็ปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรให้เป็นปัจจุบัน ล่าสุดแฟนเพจของกรมส่งเสริมการเกษตรออกมาแจ้งเตือนพี่น้องเกษตรกรสำหรับชาวนาชาวไร่ชาวสวนนะคะ ก็ฝากเตือนให้พี่น้องเกษตรกรที่กำลังจะเข้าสู่ฤดูกาลเพาะปลูกใหม่ แล้วก็รับสิทธิ์ช่วยเหลือมาตรการต่างๆจากทางภาครัฐ ผ่านโครงการปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อย่างเช่นโครงการปุ๋ยคนละครึ่งแบบนี้เป็นต้นนะคะคุณผู้ชม เพื่อที่จะนำข้อมูลในการปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรหรือว่าขึ้นทะเบียนเกษตรกรรายใหม่ ไปช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกร เพราะฉะนั้นเกษตรกรเองต้องดำเนินการปรับปรุงให้เป็นปัจจุบันและที่สำคัญค่ะ ข้อมูลตรงนี้จะนำไปใช้ในการวางแผน พัฒนาทางด้านการเกษตร รวมไปทั้งการใช้ประโยชน์ในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรผ่านนโยบายต่างๆของทางภาครัฐด้วย และตอนนี้นะคะสามารถดำเนินการได้ผ่าน สี่ ช่องทางก็คือ หนึ่ง อัปเดตปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรผ่านแอปพลิเคชัน Farmbook ค่ะ สอง ผ่านทางเว็บไซต์ e-form ได้นะคะคุณผู้ชม สาม ก็คือดำเนินการที่ทางสำนักงานเกษตรอำเภอค่ะ หรือว่าศูนย์บริการเกษตรพิรุณราชนะคะ ในส่วนของทางกรมส่งเสริมการเกษตรก็ได้ ซึ่งนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดจากกรมส่งเสริมการเกษตรที่ออกมาแจ้งเตือนพี่น้องประชาชน เริ่มต้นฤดูการเพาะปลูกใหม่แล้วนะคะ เกษตรกรทุกท่านอย่าลืมขึ้นทะเบียนเกษตรกรให้เป็นปัจจุบัน ปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรให้เป็นปัจจุบัน เพื่อเตรียมความพร้อมในการรับสิทธิมาตรการเยียวยานโยบายต่างๆจากทางภาครัฐ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝากค่ะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ สวัสดีค่ะ